สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาดูบ่อปลาหน้าบ้านเพิ่งทำบ่อปลาใหม่ไป ก็ งบ1,000เองครับพันหน่อยๆเนาะเดี๋ยวผมถ่ายตอนวิธีทำไว้ให้ ว่าทำอะไรยังไงบ้างก็เผื่อใครอยากทำบ่อปลาหน้าบ้าน ไว้เลี้ยงปลาเองอะเนาะเดี๋ยวพามาดูกันเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูตอนนี้ก่อน นี่เนาะงบ1,000เดี๋ยวตามมาดูกันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเราจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยวตามมาดูกันครับ ก็ที่ที่ขุดบ่อปลาตรงนี้เป็นที่ปลูกต้นไม้เก่าเนาะเมื่อก่อนมันยังไม่มี โรงรถตรงนี้ผมก็เอาไว้ปลูกโมก แล้วพอตอนหลังทำหลังคาโรงรถแล้วมันก็เริ่มไม่ค่อยมีแดดก็เลยเอาโมกออกแล้วก็จะเป็นเศรษฐีวิลสันกับสาวน้อยปะแป้ง ก็รื้อต้นไม้เก่าหน้าบ้านออกนะครับก่อนหน้านี้ จะมีราวไม้ไผ่ เสียบอยู่แล้วก็ มีพลูด่างเหลืออยู่แฟนผมก็กลัวเสียดายมัน ก็เลยถอนไปใส่ขวดไว้แล้วก็ เริ่มรื้อหินเก็บหินออกเก็บอิฐบล็อกออกเนาะ ก็ย้ายกระถางเศรษฐีวิลสันกวักมรกตไปไว้ที่อื่นก่อนแล้วก็เคลียร์พื้นที่ ด้านล่างจริงๆมันเป็นดินอยู่นะครับผมใช้อิฐบล็อกรองเพื่อวางกระถางต้นไม้เนาะ ก็อิฐบล็อกตรงนี้เดี๋ยว รื้อไปไว้ที่สวนเนาะจะไปไว้ทำแปลงผักอีกทีนึง ก็มาเริ่มขุดดินออกกันเนาะ ก็จริงๆล็อกตรงนี้เราจะไม่ได้เทปูนไว้ข้างล่างนะครับมันเป็นล็อกเดิมของโครงการหมู่บ้านเขาทำไว้ให้ก็แค่ปูกระเบื้องรอบๆเฉยๆเมื่อก่อนนี้ผมเคยเอาไว้ปลูก ต้นอ่อนผักบุ้งอะไรพวกนี้แต่พอทำหลังคาโรงรถแล้วมันไม่มีแดดเลย ก็เลย ปลูกอะไรไม่ได้เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นบ่อปลากันขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดก็คือตักดินแล้วก็ขนดินออกไปไว้ที่สวนนี่แหละครับใช้เวลานานสุดแหละ เดี๋ยวพอหลังจากเอาดินออกทั้งหมดออกเนาะก็คงไม่ได้ขุดลึกมากครับประมาณ50เซน40-50เซนแล้วก็เดี๋ยวจะรองด้วยทรายเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะเทปูน แต่ก็กลัวมันซึมมันอะไรพวกนี้เนาะก็เลย เห็นว่ามีผ้ารองบ่อขายอยู่ที่สมบัติบุรีใกล้ๆบ้านเนี่ยก็เลยเดี๋ยวไปซื้อผ้ายางรองบ่อมาแทนดีกว่า หลังจากที่เอาดินออกไปพอสมควรแล้วเนาะก็ใช้ทรายรองก้นบ่อให้มันเรียบนิดนึงแล้ว
ขาวนอน
อืมเห็นรอยเท้ามัน
ก็ กันพวกเศษหินเพราะข้างล่างเนี่ยมันจะมีพวกเศษปูน อยู่บ้างนะครับเดี๋ยวมันจะทิ่มทะลุผ้ายางเอาผมก็เลยเอาทรายมารอง
อะไรอดได้แล้วมึง แค่นี้ก็ได้ไม่เคยกินนะ
พอใช้ทรายรองเสร็จเราก็ใช้ก้อนอิฐนี่แหละ
ถ้าบ่นก็
อะไรนะ
ค่อยๆทุบให้มันแน่นขึ้น
ถ้าบ่นก็ขี้เกียจ
แต่ก็
อะไรนะ
จริงๆไม่ทุบก็น่าจะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม่ได้มี
เห็นแล้วก็ บอกไม่ถูก
วัสดุที่มันแหลมทิ่ม
มันกินเกินไป
ตัว พลาสติกคลุมบ่อไปแล้วครับ ทีนี้เราเริ่มเอาอิฐบล็อกมาเรียงกัน อิฐบล็อกเนี่ยราคาก้อนละ 14 บาทนะครับ ซื้อมา 40 ก้อนเนาะ ก็ฝั่งด้านในมันไม่ได้มีขอบบ่อ ถ้าเรา ปูผ้ายางไปเลย มันก็จะไม่มีตัวล็อกผ้ายางอยู่ ก็เลยต้องปูขอบบ่อด้านใน แล้วมันก็จะมีแนวคานปูนอยู่ แต่ทีนี้แนวคานมันไม่เต็มอิฐบล็อก ก็เลยใช้ก้อนหิน หินขาวเนี่ยครับ ที่ไว้แต่งต้นไม้แต่งสวนอะไรพวกนี้มาลอง ก็อัดไปให้แน่นเนาะ แล้วก็ตรงบริเวณช่องว่างเนี่ยอิฐบล็อกมันไม่พอดี ผมก็เลย ทำการตัดอิฐบล็อกด้วยไขควง เอาไขควงค่อยๆกระเทาะกระเทาะไปเรื่อยๆ จนมันแตก เราก็จะได้ขอบบ่อพอดีแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มปูผ้ายางกันครับ ผ้ายางเนี่ยตอนซื้อผ้ายางมา ซื้อมา 4 ตารางเมตร ตารางเมตรละ 150 บาทเนาะ เป็น จำนวนเงิน 600 บาท แต่ตัวผ้ายางเนี่ยเหลือเยอะเลยครับ ผมวัดขนาดผิดไป จริงๆมันใช้ 3 ตารางเมตรก็น่าจะพอแล้ว ก็ถ้าใครจะทำบ่อขนาด กว้าง 31 นิ้ว ยาว 85 นิ้วเนาะ เหมือนที่หน้าบ้านผม ก็ใช้ผ้ายางแค่ประมาณ 3 ตารางเมตรก็น่าจะพอ เพราะว่าเอาไว้เว้นขอบ แล้วก็อิฐทับด้วย เพื่อให้มันอยู่ทรงเนาะ เราก็ วางผ้ายางให้ได้ขนาดก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดส่วนที่เกินทิ้ง แฟนผมก็จะไล่ คือทำยังไงก็ได้ให้ข้างล่างมันหย่อนๆมา เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ย น้ำมันจะมีน้ำหนักเนาะ ถ้าตึงเกินไปมันอาจจะ โดนอะไรเกี่ยวนิดเดียวมันก็อาจจะขาดได้ ก็เลยต้องทำให้ท้องบ่อมันหย่อนๆนิดนึง พอเราได้ระยะแล้วเนาะ ด้วยความที่มันยาวเกินก็ตัดให้มันสั้นลงหน่อย เพราะว่าเราสั่งผ้าใบมาเกินขนาดบ่อเราไปประมาณ 1 ตารางเมตร พอหลังจากเรียงบ่อได้แล้วเราก็ เอาอิฐที่เราซื้อมา ทับขอบบ่ออีกที เพื่อเวลาเราใส่น้ำไปแล้วเนี่ยมันจะได้ช่วยประคองทรงบ่อไว้ให้อยู่เหมือนเดิมเนาะ อิฐที่ซื้อมาทั้งหมด 40 ก้อนเนาะ ขนาดบ่อมัน 85 นิ้วคูณ 31 นิ้วก็ จะเหลืออิฐอยู่หน่อยนึง แต่เราก็ใช้อิฐเนี่ยมาไว้แต่งสวนอีกทีนึง ตอนนี้เราก็มาเริ่มจัดขอบบ่อเนาะ ด้วยความที่มันยาวไป ก็เอาอิฐรองทับก่อน แล้วก็เริ่มตัดให้มันพอดีกับขอบบ่อ เราตั้งใจว่าจะเลี้ยงปลาคาร์ฟสัก9ตัวนะ แฟนผมก็ไว้เสริมฮวงจุ้ย เอ้ย ฮวงจุ้ย ก็ค่อยๆไล่วางอิฐไปแล้วก็ ตัดขนาดผ้ายางให้พอดีกับขอบบ่อเนาะ มันจะได้ดูสวยงามขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราพับ ผ้ายางให้ไปอยู่ใต้อิฐอีกทีหนึ่ง ทีนี้มันก็จะไม่เห็นขอบของผ้ายางแล้ว พอเราตัดเริ่มได้ขนาดแล้วเนาะทีนี้เราก็จะเก็บมุมผ้ายางโดยการพับ แล้วก็เอาอิฐบล็อกทับอีกทีหนึ่งอิฐบล็อกที่ซื้อมาราคา14 บาทก้อนหนึ่งหนักอยู่ประมาณ3 กิโลเนาะ ก็พอดีบ้านผมอยู่แถวบางบัวทองใส่น้อยแล้วมันก็ใกล้ๆกับตลาดนัดพวกปลาสวยงามอะไรพวกนี้พวกต้นไม้ตรงสมบัติบุรี ก็เลยขับออกไปซื้อกันข้างนอก นี่ครับผ้ายางมันเหลือเยอะพอสมควร เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เนาะ ตอนนี้บ่อเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราเติมน้ำใส่บ่อก่อนเพื่อดูว่า บ่อมันมีรอยรั่วอะไรตรงไหนหรือเปล่าแล้วก็ล้างพวกเศษฝุ่นด้วย แฟนผมก็เลยเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูด ฝุ่นที่เกิดจากตัวอิฐบล็อกเนาะมันร่วงลงไปในบ่อ ก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดมาเพราะว่าเราไม่ได้ทำระบบระบายน้ำออกเนาะเรามีแต่ปั๊ม แล้วปั๊มที่เราใช้ก็เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้กับสวนด้วย ก็เลยต้องทำความสะอาดด้านนอกนิดนึง ตอนแรกเนี่ยไอตัวอิฐบล็อกเนี่ยมันจะมีรู ข้างบนอย่างเงี้ยเนาะก็กะว่าเอ๊ะจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ดีไหมแต่พอคิดไปคิดมาเนาะเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไปกันใหญ่ผมก็เลยเดี๋ยวผมจะกลับด้านแล้วก็เอาด้านเรียบขึ้นข้างบน โดยที่ไม่ปลูกอะไรข้างบนแล้วเพราะว่าช่องถ้าปลูกต้นไม้จริงช่องใส่ดินมันก็เล็กเกินไปเนาะ ต้นไม้แล้วก็ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยโดนแดดด้วยมันน่าจะต้นไม้จะไม่น่าจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็เราทำความสะอาดเศษฝุ่นในบ่อเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เรามาเติมน้ำกัน ก็เติมให้ล้นเลยครับเพื่อให้เศษฝุ่นอะไรที่อยู่ในน้ำในผ้าใบเนี่ย มันลอยออกไปด้วย ก็น้ำใกล้เต็มแล้วเนาะแต่จากที่คุยกันแล้วเราคงไม่ปลูกอะไรขอบบ่อเราก็เริ่ม กลับอิฐบล็อกด้านเรียบขึ้นด้านบนดีกว่า ก็ผ้ายางคลุมบ่อเนี่ยค่อนข้าง หนาแล้วก็ ทนพอสมควรนะครับแฟนผมลงไปเหยียบ ก็ไม่เป็นรอยไม่ขาดไม่รั่วตรงไหน น้ำก็เต็มเรียบร้อยแล้วเนาะพอดีหน้าบ้านผมมีตัวขอนไม้ปลูกต้นไม้นี่อยู่ผมก็เลยเอาลองมาวางแล้วก็ไปเริ่ม
ก็สะพานนะ
ไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่งบ่อที่สมบัติบุรีไอตัวสะพานไม้เนี่ย150 บาท
เพราะว่ามันอย่างนี้มากกว่านะ
แล้วก็ ทำคือ
เออ
ใช่ป่ะ
ไม่ได้มีดีไซน์อยู่ในหัวนะไปเจอที่ร้านอะไรมันสวยเราก็จับมาแมทกันก็เลย
เออนี่ลงล็อก อย่างนี้ ค่อยๆลง
ได้ทรงบ่อปลาที่คล้ายๆ
ต้องสองก้อน
สวนญี่ปุ่นนะเนาะ
ขวางหรือเปล่าให้ปลามันรอดได้
ประกอบกับผมมี
ระวังขวางนะ
ต้นไทรที่อยู่ในขอนไม้แบบนี้อยู่แล้ว
สองก้อนนะ แล้วก็สะพานวาง
ก็เลย
สะพานก็บางขวางใช่ป่ะ
เอามาวางตรงนี้ก็เหมาะเลยทีเดียว
สะพานก็อย่างนี้ไงตรงไปอย่างนี้ใช่ปะล่ะ
ก็รวมของตกแต่งบ่อเนี่ยอีกประมาณ380เนาะ
มาทำไม
แล้วก็ปลาคาร์ฟซื้อมา9ตัว
สะพานจะอย่างนี้
ตอนนี้เราซื้อปลาคาร์ฟมาแล้วเราก็ เอามาลอยไว้ในบ่อก่อนเพื่อให้เขาปรับสภาพอะเนาะ เราก็แต่งสวนไปด้วย
แล้วก็หินมา
แล้วก็เดี๋ยวเอา
เราก็มาเริ่มจัดน้ำพุลงบ่อกันเนาะ น้ำพุตัวนี้เป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์เดิมของผมที่ใช้อยู่กับสวนเนาะตัวเล็กอันนี้ผมซื้อมากะว่าจะมาใช้รดน้ำต้นไม้
หลายตังค์
แต่พอดียังไม่ได้รีวิวเลยแฟนเขาอยากทำบ่อปลาก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ตรงนี้ก่อน แต่ทีนี้ไอ้ปั๊มตัวเนี้ยถ้าไปใช้ที่สวนก็คงไม่โอเคครับตันบ่อยมากเพราะว่ารูเข้ามันเล็กแล้วก็ตะแกรงเนี่ยมันค่อนข้างถี่เนาะแต่ใช้สำหรับบ่อปลาก็ค่อนข้างโอเค ก็อันนี้ลองต่อกับ แบตเตอรี่รถยนต์นะเนาะแล้วก็พ่วงกับแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคา ก็สามารถใช้งานได้
เนี่ยวางข้าง
ตอนนี้อ่างปลาสไตล์ญี่ปุ่นของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะแต่มันยังล้นๆไปนิดนึง ผมก็เลยซื้อ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรเหมือนกันเจออยู่ต้นละ80 บาท แล้วเขาบอกว่าปลูกในน้ำได้
อืม
คือให้น้ำปริ่มๆอะพอได้อยู่ ก็เลยซื้อมา2กระถาง แล้วก็เหมาะกับ ชุดสวนหินนี่มากเลย มันทำให้ดูไม่แห้งแล้งเกินไปเนาะยังพอมีอะไรเขียวๆอยู่บ้าง
ให้มันว่ายใช่ปะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่า
ชุดโคมนี้ก็150 บาท อันใหญ่เนาะแล้วก็มีอันเล็กอีกอันหนึ่ง60 หรือ 80เนี่ยผมจำไม่ได้ แต่รวมๆแล้ว ชุดตกแต่งเนี่ยหมดไป380 บาท โอเค ตอนนี้ก็ได้บ่อปลาที่ มีชีวิตชีวาขึ้นเนาะ ก็เริ่มสวยขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวรอ อีกสักแป๊บหนึ่งก็คงปล่อยปลาลงน้ำแล้วครับ โอเค หลังจากที่เราพักปลาไว้อยู่ในน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงอะเนาะ
นี่ก็ลงน้ำ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาปล่อยปลาลงบ่อเรา
อันนี้ปล่อยเลยนะ
กันครับ
ปล่อยแบบไม่ต้องยกอ่ะเอาลงน้ำเลย
อ๋ออย่างงี้ใช่ปะ
ก็ปลาคาร์ฟนี่
เดี๋ยวหมุนใช่ไหม
3ตัว 100เนาะ
เอ้ยอยู่ด้วย
ก็เป็นไซส์เล็ก ก็ซื้อมา9ตัว เอาเลขมงคลเนาะ พอดีแฟนผมเป็นเซลล์เขาค่อนข้างถือพวกเรื่องฮวงจุ้ยอะไรพวกเนี้ย
ตามมาเลย
ก็เลยอยากให้มีน้ำอยู่หน้าบ้านเพื่อเสริมดวง อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อใครเนาะ แต่ผมก็ ไม่ได้ขัดอะไร แล้วก็ชอบด้วย ตรงนี้มันก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร มีแต่วางกระถางต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้มันก็ไม่ค่อยงามด้วย เพราะว่าไม่ค่อยมีแดด ก็เลยเปลี่ยนหน้าบ้านมาเป็นอ่างปลาแทน เดี๋ยวผมมากล้องจุ่มน้ำให้ดูเนาะว่า
ไม่ยอมไหว้
น้องปลาเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เร็ว
คือ ก่อนหน้านี้เขาอยู่แต่ในตู้เนาะ พอมาลงอ่าง ก็ดูเขาจะตื่นๆเนาะ ก็เกาะกลุ่มกันอยู่ แต่ก็สวยงามเลยทีเดียวครับ ทำให้หน้าบ้านมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นเยอะเลย แล้วก็งบไม่แพงด้วยนะ ตอนแรกอะผมกะว่า จะเทปูนเนาะ แล้วก็ใช้ยากันซึมผสม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ขัดมันอีกทีนึง แต่ก็กลัวว่ามันจะไม่อยู่เนาะ แล้วก็ไปไล่ดูว่ามันใช้พยางก็ได้นี่ มันก็สะดวกด้วย เนี่ยครับ ก็เป็น ภาพรวมทั้งหมดของบ่อปลาราคา 1,000 บาทครับ ค่าอิฐ 40 ก้อน ก้อนละ 14 บาท ก็ 400 กว่าบาท 400 กว่าบาท แล้วก็ค่าผ้ายางเนี่ย600 บาท แต่ผ้ายางอ่ะ ผมซื้อมาเกิน ผมซื้อมา4ตารางเมตร ตารางเมตรละ150เนาะ จริงๆเราใช้แค่3ตารางเมตรก็จะอยู่ที่450ผ้ายางอีกก็400อ่ะตีสัก450 500แล้วกัน 2อย่างก็อยู่ที่900เองนะครับ แต่ก็ซื้อผ้ายางไป600 บาทก็เลยเป็นพันหน่อยๆ ก็ไม่รวมของตกแต่งนะครับ พวกเสาหิน พวกปลา แล้วก็ ปั๊มน้ำเนาะ ปั๊มน้ำผมใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เดิมที่ผมมีอยู่เนาะ ก็มาติดไว้บนบ้าน แล้วก็มีแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เก่าอยู่กับ แบตเตอรี่รถยนต์นะเนาะ ก็เก็บไว้ไม่ได้ขายไม่ได้ turn ไป ก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ได้อีกทีนึง แล้วก็ซื้อตัว
เรียกไปเรียกมาก็โมโม่มาเลย
ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ด้วย เผื่อวันไหนไม่มีแดดแล้วเนาะ จะได้ มีแหล่งสำรองไฟให้เขา
งั้นจะบอกอย่างเดียวนี่ราคาแค่ 1,150
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีออกซิเจนผมก็ไม่รู้ว่า ครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เลี้ยงปลาคาร์ฟเนาะ
เขาบอกไปเลย
ก็กลัวว่าถ้าไม่มีออกซิเจน
แล้วก็
ไม่มีน้ำพุน้ำวนให้เขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะน็อก ตายก่อน
2,000อ่ะรวมปลารวม
ไอตัวที่ใช้แบตเตอรี่ที่สั่งมาเนี่ย มันสามารถจ่ายเผาให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ย
ปลารวม ต้นไม้รวมหินแล้ว
เหมือนกระตุ้นการทำงานให้เป็นเหมือนแบตใหม่ แบตเตอรี่ที่ผมเอามาใช้เนี่ยมันเป็นแบตเก่าจากรถอะเนาะ คือมันสตาร์ทไฟให้รถไม่ได้แล้วแต่มันยังเก็บประจุได้อยู่
เขาชอบเรียบๆไม่
แล้วก็ซื้อไอตัวชาร์จ
แต่เขาจะชอบเรียบๆไม่สวย
300 กว่าบาทมาเพื่อจ่ายเขาเพื่อทำให้แบตเขายืดอายุการใช้งานได้เพิ่มขึ้น
ไอ้บันไดบันได
แล้วก็มาใช้กับบ่อปลา
แต่เราไม่ได้เอาแช่น้ำก่อน
ไม่ซุดใช่ปะ
ไม่ซุดหรอก
ครับผมวันนี้ก็พามาดูเนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างช่วงนี้ฝนตกหนัก
ไอ้ตรงขอบนี้มันกำลัง อยู่
ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็อยู่แต่บ้านกับสวนเล็กนี่แหละ
เราไม่ได้วางทราย
แล้วก็สวนที่นครสวรรค์ก็ไม่ได้กลับ
เป็นขอบลง
ก็เลย
เราแค่เสริม
มีไอเดียมาทำบ่อปลาราคาประหยัดให้พี่ๆดูกันเนาะ ไหนๆก็ทำแล้วผมก็เลยถ่ายเป็นคลิปมาให้ดู ครับผมก็ทำกันเอง2คนกับแฟนนะเนาะ ก็จริงๆตรงนี้มันเป็นเหมือนโครงการหมู่บ้านเขาทำไว้ให้สำหรับปลูกต้นไม้เนาะ ผมก็เลยขุดดินออก แล้วก็ผ้ายางมาปู ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเทปูน แต่ก็กลัวเรื่องรั่วเรื่องซึมอะไรพวกนี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงกว่าใช้ผ้ายาง ก็เลยเปลี่ยนใจออกมาเป็นผ้ายางคลุมอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ อันนี้ปล่อยปลาไปได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว น้ำก็เริ่มขุ่นเดี๋ยว จะเปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับใครอยากทำบ่อปลาไว้เสริมฮวงจุ้ยหน้าบ้าน หรืออยากเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้อยู่หน้าบ้านเนาะ ก็ลองเอาไปใช้ดู ถ้าไม่ได้มีฐานแบบนี้ไว้เนาะ จริงๆอะมันใช้อิฐอย่างเดียวก็ได้นะ ใช้อิฐอย่างเดียวขึ้นเป็นรูปบ่อไว้ ก็คือตรงเนี้ย ตรงข้างล่างเนี้ย ถ้าไม่ได้มีฐานอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็ใช้อิฐ2ก้อนนะเนาะ แล้วก็พยางปู ก็ง่ายดีครับ ถูกดีด้วย ก็ พยางเนี่ยผมซื้อมา4ตารางเมตร จริงๆมันใช้น้อยกว่านั้นนะ น่าจะ3ตารางเมตร แต่ตอนเราไปซื้อเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไร วัดไปไม่ถูกก็เลยซื้อมา4ตารางเมตร ตารางเมตรละ150 4ตารางเมตรก็600ค่าอิฐนี่ก็40กว่าก้อนก้อนละ11บาท ก็440ก็ตกอยู่ที่พันหน่อยๆนะเฉพาะค่าบ่อเนาะส่วนอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็150 150นี่80บาทอะไรเงี้ยเนาะส่วนปั๊มน้ำที่ใช้อยู่ก็เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ที่เคยใช้อยู่ที่สวนเนาะก็เลยลองเอามาต่อดูเดี๋ยวข้างหน้าผมพามาดูว่า ระบบน้ำของบ่อปลาเนี่ยมันต่ออะไรยังไงไว้บ้างเนาะเผื่อใครสนใจอยากทำดูเล่นผมว่าผมเริ่มติดแล้วนะคือเลี้ยงปลาพวกนี้มันก็สวยดีน่ารักดีก็เพลินดีเนาะ โอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้เผื่อ ใครจะเอาไปเป็นไอเดียในการทำบ่อปลาเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร เดี๋ยวไปสวนต่อแหละเริ่มเย็นแล้วเนาะเสร็จงานพอดีโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ